นะติตังพยามะนาคยะอภินังนาคา สาธุโนพันเต ยะมะยะมะนะมามิวิละสาเข ปัทละปะธัมเมสะขะลติสเยตานาคะราเชนะยะปิสโต
พุทโธ ธัมโม สังโฆตะกุโต หนึ่งเดียวของคลัง หนังเหนียวคงกระพัน ตีรันฟันแทงแข็งดังเหล็กกล้า แม้นต้องประสบ พบเจอเพศภัย พยันอันตรายให้ต้องแคล้วคลาดตั้งจิตนะโมพุทโธธัมโมสังโฆ อาราธนานังอสังวิสุโล นะอยู่นา โมอยู่หลัง อุสะภุพะ มะอาอุนะโมพุทธายา ตะกรุดโทนผู้คนแย่งชิง ยอมทำทุกสิ่งช่วงชิงเพื่อได้ครอบครอง คนเลวได้ไปเพื่อทำชั่วพยองคนดีครอบครองจะปกป้องคุ้มครองพ้องภัย โทนโทนโทน โทนโทนโทน โทนโทนโทนตะกรุดโทน
อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหกราบขอบคุณครับเรียนเชิญครับต้องขอต้อนรับนะครับนี่คือพี่บุ๋มบิ๋มครับ
ครับสวัสดีครับ
จำไม่ได้เลย
พี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้การตั้งศาลเนี่ยเขาเป็นเพลงแล้วครับพี่ครับ
รับจ้างแจกของขวัญวันคริสต์มาส
ไม่ใช่
ก็คือเป็น character ในละครเรื่องตะกรุดโทนไหมคะ
ผมรับหน้าที่ร้องเพลงครับ
ร้องเพลงในเรื่อง
พี่ไม่ได้เล่นเรื่องนี้
นะครับไม่ได้เล่นครับ
ปกติเขาเป็นนักร้องนะ
ใช่
สามโทน
สามโทน
ใช่เจ้าภาพจงเจริญ
แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งสามคน
ทั้งสามคน
ครับ
นะพี่ธงนะพี่บิ๋ม
ครับพี่ถนอม
พี่ถนอมพี่บุ๋มบิ๋มเนี่ยจริงๆเขาเป็นเบื้องหลังที่เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวี
ใช่ครับก็ทำที่ช่องเจ็ดเนี่ยครับภาพลับนับแบงค์แก๊งจับปวนเนี่ยครับ
เวลาห้าโมงครึ่งผมดูประจำพี่
แต่ที่แน่ๆละครเรื่องตะกรุดโทนเนี่ย
ใช่ครับ
ร้องอย่างเดียว
ร้องอย่างเดียวมีคนเล่นที่แบบ
คนเล่น
สมมติ
มีใครกันบ้างครับ
ขอเชิญนะครับ
นักแสดงจากตะกรุดโทน
ผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เตือนมาว่าเวลาจะลงเนี่ยค่อยๆลงนะเวทีนี้
ไม่เป็นไรครับพี่ตายได้ล้านหนึ่งพี่มึง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เวลาขึ้นมาอยู่บนเวทีของเราหากเกิดอุบัติเหตุระหว่างการแสดงเสียชีวิตบนเวทีบริษัททีคือเอ็มอินชัวรันส์โบรกเกอร์ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งล้านบาท
ซีรีส์
โอ้โห
ถ้ากระดูกหักบนเวทีบริษัททีคิวเอ็มอินชัวรันส์โบรกเกอร์ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งแสนบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกใหม่ได้ไหม
ฮะอย่า
ขอหกล้มสักนิด
อย่าเลยพี่ผมผมผมเป็นห่วงพี่
โอ้
โอ้เรื่องราวเป็นอย่างไรครับ
เรื่องนี้ถ่ายสองปีนะถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยเป็นตุ่มน้ำพองเลยของเข้า
พี่ใช่ไหม
ครับ
เป็นความเชื่อของพี่เมฆเองที่พี่เมฆคิดอย่างนั้น
ครับผมใช่ครับ
ใครเป็นคนเขียนบทเนี่ย
อยากจะเชิญอีกคนหนึ่งมา
เอาตัวจริงมาเลยใช่ไหม
ไปยืมไปดีกว่าเรียนเชิญครับพี่รันครับ
พี่รันมาเล่าดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่รันครับพี่รันโปรดิวเซอร์พี่ครับ
ลองเล่าถึงความเป็นมายังไงตะกรุดโทน
ตะกรุดโทนนะฮะเรื่องราวของ ตะกรุดโทนที่มีเวทมนต์คาถาซึ่งใครๆก็อยากจะได้มา
มีไตเติ้ลมาโอ้โหขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อันนี้จะเป็นเสือสักนะครับคุณบินบรือฤทธิ์นะครับที่ห่างหายจากวงการไปนานอันนี้อาจารย์ไพวันคนนี้นะครับที่ไปช่วงชิงเอาตะกรุดศรีสุโธโสรสมา
โอ้โหนี่เสือจริงเหรอฮะ
เนี่ยเป็น special effect นะครับซึ่งเราเคยฝากผลงานมาแล้วจากเรื่องเจ้าสมิงนะครับรับรองว่าเรื่องนี้ไม่ผิดหวังนี่นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตะกรุดนะฮะจะออกมาเป็นแบบนี้ครับซึ่งตัวพระเอกเองอ่ะน้องเข้มนะครับได้ไปเจอกับพระองค์หนึ่งนะครับซึ่งบำเพ็ญศีลอยู่แล้วก็มีพญานาคตัวหนึ่งพญานาคอันนี้นะครับที่จะมาต่อสู้กับอาจารย์ไพวันซึ่งอาจารย์ไพวันก็จะมีเสืออยู่ในตัวโหดมากนะครับอาจารย์ไพวันในเรื่องนะฮะโหดมากนะครับนี่น้องไพศาลนะครับจะมีคิวบูคิวอะไรเยอะแยะมากครับเรื่องนี้นะครับมีพระนางด้วยกันอยู่สามคู่นะครับคุณน้องเข้มหัสวีมีน้องเนยประภาดาแล้วก็มีคุณโหนธนากรมีน้องพลอยลาลาดาแล้วก็มีไพศาลขุนหนูแล้วก็มีน้องแป้งหอมนะครับแล้วจะมีดาวร้ายอีกเยอะแยะมากนะครับมีคุณปราบประดลมีคุณกระดุมธนายงเยอะมากครับนักแสดงเรื่องนี้ประมาณสามสิบกว่าคนฮะสามสิบกว่าชีวิต
นี่
นี่อันนี้โชว์ special effect เต็มรูปแบบนะครับ
หลายคนไม่รู้ว่าตะกรุดคืออะไร
นั่นน่ะสิ
มันคือผ้ายันเออผ้าแดงๆที่เขาเขียนยันเข้าไปแล้วไปใส่ในตะกรุด
ใช่หลวงพ่อเนี่ยจะเอาเอาเป็นเหมือนว่าเป็นโลหะ
เขาเรียกว่า
แผ่นทองเหลือง
ทองแผ่นเงินแผ่นนาคจานด้วย
อักขระ
อักขระ
อักขระครับ
เสร็จแล้วขดใส่หลอดถ้าทำมาสมัยโบราณต้องลงไปบริกรรมใต้น้ำ
โอ้โหใต้น้ำ
ใช่ใช่
เขาเคยทำ
อันนี้ใช่
นี่นี่นี่
ผมพยายามจะไปสมัครแล้วเขาไม่รับผมไปแสดง ผมก็เลย
คุณทองก้อนศรีทับทิมผู้กำกับการแสดงเนี่ยได้อยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อชาญชาโนเนี่ยนะฮะท่านได้สั่งสอนเรื่องราวตรงนี้มาก็ผู้กำกับเนี่ยจะไปศึกษาตรงนั้นเยอะมากเจ้านายผมคุณพรพิมลมั่นฤทัยก็ทุ่มทุนโอ้โหแบบเต็มที่
ไปเช่าตะกรุดมาก่อนเลย
ทำมาเลยฮะทำมาแล้วก็ปลุกเสกมาจริงๆที่น้องเข้มใส่อยู่อะคือของจริง นะครับเป็นของจริง
เรียนนิดนึงว่าน้องไพศาลเห็นบอกว่ามีบทบาทเกี่ยวกับการเล่นของเนี่ยไปเรียนท่าต่างๆมา
ของผมตัวมหาแวร์เนี่ยเองจะเป็นนักโทษแหกคุกอุกชะกันนะครับที่ทางการต้องการตัวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตำรวจกลุ่มข้าราชการหรือว่ากลุ่มโจรกลุ่มเสือต่างๆแล้วตัวมหาแวร์เองเนี่ยเขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องคาถาเวทมนต์ก็คือการอาบน้ำว่านเป็นศาสตร์เฉพาะสายใต้ซึ่งคงกระพันชาตรีเหมือนกัน
พี่รันคะอยากรู้ว่าเนี่ยไอ้รอยสักที่แปะมาเนี่ยมันมีความหมายมีอะไรไหมว่าช่วยอะไรยังไง
อันนี้เป็นเป็นยันเรียกทรัพย์ครับ
ยันเรียกทรัพย์เหรอ
ก็คือเก็บเงินเก็บทองได้ครับพี่พี่พี่ผมภาวนาแล้วพี่พี่พูดตามผมได้ครับ
แล้วมีมีทรัพย์เลยใช่ไหม
มีทรัพย์เลยครับ
เอาอยากได้มาก
อันดับแรกพนมมือก่อนครับพุทธังเอากระตังใส่ตู้
พุทธังเอากระตังใส่ตู้
ธัมมังเอากระตังใส่ตู้
ธัมมังเอากระตังใส่ตู้
สังฆังเอากระตังใส่ตู้
สังฆังเอากระตังใส่ตู้
พระไม่อยู่ทุบตู้เอากระตัง
เป็นไงเป็นไงพระเอกผมเป็นไง
แล้วน้องแป้งผมอ่ะ
อ้าวน้องแป้งหอมนี่ก็
เล่นเป็นยังไงบ้าง
ในเรื่องเนี้ยรับบทเป็นนวลพันธ์ค่ะนวลพันธ์เขาจะเป็นคุณหนูจบจากต่างประเทศแล้วเพิ่งกลับมาอยู่บ้านแล้วก็เป็นลูกตำรวจด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นพูดง่ายๆคือสาวมั่นค่ะมันก็จะมีความแบบว่ากล้าที่จะเข้าหาผู้ชายบังเอิญว่าไปเจอกับคุณมหาแวร์เขาแล้วก็เลยตามเขาไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แสดงได้จริงๆเลยเข้าหาผู้ชายเนี่ย
อันนี้ก็ฝึกนานอยู่พอสมควร
แล้วลองทำให้ดูหน่อยสิ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่อยากให้ผู้หญิงตามไหมผมมีวิชา
อะไร
ยังไงพี่
พนมมือ พุทธังเอากระตังใส่ตู้
พอแล้วของเขา
ยังไงแล้วยังไง
เดี๋ยวผมฝากนักแสดงคนได้ไหมนักแสดงผมมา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 นักแสดงผม
เออฝากด้วย
แป้งหอมมิสแกนไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับแต่เป็นโกโก้
โกโก้เนี่ยจริงๆแล้วรู้จักน้องมาตั้งแต่เด็กๆฝึกคิวบูอยู่ที่บริษัทโคลิเซียมเราเนี่ยนี่นี่ฝึกทุกคนนะฮะไปแล้วคุณทัพทิมก็ไปนะครับคุณทัพทิมก็ไปฝึกเพราะเรื่องหน้าเนี่ยทะเลเดือดเนี่ยเขาบูละมันหันแหลกเหมือนกันครับ
ผมไปฝึกด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ
เพราะว่าคนเขาหาว่าผมไม่มีน้ำยาครับบูไม่ดีเลยครับ
รับรองแล้วแล้วฝึกนี่โดยอาจารย์ทองก้อนสีทับทิมได้ทุกรูปแบบ
โอ้งั้นไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
พี่เขาส่งคลิปให้ผมทุกวันครับผมฝึกเองได้